กราบสวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ goo Invest News ครับ สำหรับสรุปข่าววันนี้ ทองคำพุ่งท่ามกลางเงินเฟ้อของสหรัฐที่อาจจะแตะระดับสูงสุดในเดือนนี้ครับ ทองคำปรับตัวขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 12 พฤษภาคม เนื่องจากค่าเงินดอลลาร์และผลตอบแทนของกระทรวงการคลังอ่อนค่าลงหลังจากข้อมูลราคาผู้บริโภคของสหรัฐชี้ว่าเงินเฟ้ออาจแตะระดับสูงสุดจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดราคาทองคำสปอตเพิ่มขึ้น 0.2% อยู่ที่ 1,855.11 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งเพิ่มขึ้นมากถึง 1.1% ใน session ก่อนหน้า และราคาทองคำล่วงหน้าของสหรัฐเพิ่มขึ้น 0.2% สู่ระดับ 1,856.90 ดอลลาร์ ในส่วนของค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงส่งผลให้อุปสงค์ทองคำราคาดอลลาร์อ่อนค่าเพิ่มขึ้นหลังจากข้อมูลเศรษฐกิจแสดงให้เห็นว่าอัตราเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูงแต่ไม่น่าจะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดหันไปใช้นโยบายการเงินที่รุนแรงมากขึ้นครับทางด้านดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI เพิ่มขึ้น 0.3% ในเดือนที่แล้วครับซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นที่น้อยที่สุดนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมฮะทางด้านกระทรวงแรงงานกล่าวเมื่อวันพุธที่ 11 พฤษภาคมเทียบกับที่เพิ่มขึ้น 1.2% ต่อเดือนของ CPI ในเดือนมีนาคมซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นสูงสุดนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2548 ครับในส่วนของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะฮะอายุ 10 ปีของสหรัฐลดลงหลังจากข้อมูลล้มเหลวในการบรรเทาความกังวลว่าวาระของธนาคารกลางสหรัฐในการลดราคาที่สูงขึ้นซึ่งอาจก่อให้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยฮะทางด้านของเฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยข้ามคืนมาตรฐานขึ้นที่ 50 bps เมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งเป็นการปรับขึ้นครั้งที่ใหญ่ที่สุดในรอบ 22 ปีจากการที่รัฐบาลเดินหน้าผ่อนคลายนโยบายการเงินในยุคการระบาดใหญ่เกิดขึ้นได้ง่ายเป็นพิเศษและพยายามต่อสู้กับเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นสูงและปิดท้ายที่ราคาสปอตเงินเพิ่มขึ้นที่ 0.1% ที่ระดับ 21.57 ดอลลาร์ต่อออนซ์ขณะที่แพลตินัมลดลง 0.2% อยู่ที่ 990.64 ดอลลาร์และแพลเลเดียมลดลงอยู่ที่ 0.7% ที่ 2,021.16 ดอลลาร์ครับและทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวรอบโลกที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำในวันนี้ครับและสำหรับวันนี้ฮะหากท่านใดยังไม่กดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของเราครับเพื่อที่เราจะได้ทำสื่อดีๆแบบนี้ให้สมาชิกทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ goo Invest News ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ